ลุย
อะไรนะ
ลุยเลย ช้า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 ๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบช้ากว่านั้นหน่อย ช้ากว่านั้นหน่อย ช้าช้าอีก ช้าอีก เบรกเบรกหน่อย เบรก อ่า control speed อย่าเร็วมากเกิน
ชอบเร็ว
ออกซ้ายออกซ้าย
พอเร็วแล้วมันแบบ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่ออกขวา ซ้าย ขวา
ใช้โตด้วย
โอเค เยี่ยม อ่าคราวนี้เลี้ยว เลี้ยวซ้ายขวากว้างๆ control speed จะเร็วเกิน ประมาณนั้นโอเค อ่า ซ้ายขวาไปเรื่อยๆ หัดเลี้ยว หัด control เลี้ยวให้มันให้มั่นใจเลย เลี้ยว เลี้ยวซ้ายหน่อย ขวา อ่า เตรียมลง ดี ดี เบรก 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 หยุด
เย้
perfect
รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ยหัวใจวายเตะ